มีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ นิดนึงคนที่จะมาฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์ที่บ้าน แล้วมีการเปลี่ยนสถานที่ไปเป็นโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกปัจจุบันเปลี่ยนอีกแล้วจ้า เปลี่ยนอีกแล้ว เออเพราะกูเนี่ยติดต่อไปที่ศูนย์อะไรเนี่ย <coughs> แล้วเหลือเหมือนจะมีปัญหาเรื่องสถานที่ เหมือนจะมีปัญหาเขาไม่ยอมให้ไลฟ์สดอะไรสักอย่างหนึ่งนะ กูก็เลยไม่โอเค วันนี้ ไป บรรยายธรรมหมอเสง ที่ปทุมธานีรังสิต ก็มีโอกาสได้คุยกับลูกชายหมอเสง ผู้บริหารคนปัจจุบัน เขาก็เลยเสนอคืออาจารย์ไม่ได้พูดนะเขาเอ่ยขึ้นมาเรื่องว่าที่บ้านอาจารย์มีที่ปฏิบัติธรรม แล้วอาจารย์เนี่ยเล่าให้เขาฟังว่าตอนนี้หาสถานที่ที่จะจัดเนี่ยประมาณ สองพัน คน สองพัน คนต่อวันเขาก็เลยเอื้อเฟื้อ อาสาตัวเป็นเจ้าภาพเป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการในการให้พวกเราไปจัดกิจกรรมที่หอประชุมเขาซึ่งจุคนได้ถึง สองพันห้าร้อย คน ที่บริษัทหมอเสงเขตเขตปทุมธานีรังสิต วันละ สองพัน คนตึกหมอเสงใช่ตึกหมอเสงวันนี้อาจารย์ไปบรรยายที่หมอเสงมาพันคน แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับผู้บริหาร เขาก็เลยขอเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนอย่างเป็นทางการเพราะเขาเห็นประโยชน์ของการที่กลุ่มคนตื่นธรรมเนี่ยสอนธรรมะทำให้คนเนี่ยตื่นรู้ตื่นตัวซึ่งเขาเนี่ย ชอบมาก ตรงข้ามธรรมศาสตร์ถูกต้องเลยฝั่งตรงข้ามธรรมศาสตร์เป๊ะเลยมึงเจอป้ายมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แดงๆฝั่งตรงข้ามคือตึกหมอเสง ตรงกันแบบเป๊ะๆอ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้ตอนแรกเนี่ยจัดเฉพาะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามวันเดียวตอนนี้เปลี่ยนใหม่ จัดทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลาเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเวลาเดิมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หมอเสงรอบนี้ เป็นเจ้าภาพเลี้ยงโรงทานทั้งหมด ส่วนใครจะเอามาอาหารมาเลี้ยงคนเหมือนเดิมนะเพราะว่าคนมันมาก วันละ สองพัน คน ใครต้องการจะลงทะเบียนตอนนี้วันอาทิตย์เต็มแล้วนะวันอาทิตย์ไม่รับแล้วเพราะวันอาทิตย์เต็มแล้ว วันอาทิตย์เต็มแล้วตอนนี้เหลือแค่วันเสาร์วันเดียวเท่านั้นรับแค่ สองพัน คน เพราะฉะนั้นใครต้องการลงทะเบียนพิมพ์ไปที่ at sign อย่าลืมตัว A วงกลมนะ at sign สาธุ S A T U at sign S A T U at sign สาธุ พิมพ์เข้าไปลงทะเบียน คนตื่นทำภาคปฏิบัติวันเสาร์ที่สอง เสาร์ที่สอง พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด รับจำนวนจำกัดนะแค่ สองพัน คนเท่านั้นหอประชุมใหญ่มากห้องแอร์มีอาหารเลี้ยงตอนเช้าตอนตอนเที่ยง เพราะนั้นใครต้องการลงทะเบียนตอนนี้มีแค่วันเสาร์นะวันอาทิตย์เต็มแล้ว และคนวันอาทิตย์ต้องการจะย้ายจากวันอาทิตย์มาวันเสาร์ ไม่ว่าอะไรเลยไปเลย ย้ายได้หรือจะมาทั้งสองวันเลยก็ได้ไม่ว่าแต่ตอนนี้วันอาทิตย์เต็มแล้วนั่นหมายความว่าเหลือแค่วันเดียวคือวันเสาร์แต่คนวันอาทิตย์จะเอาตัวเองมาเพิ่มวันเสาร์ด้วยยังทำได้ วันอาทิตย์จะย้ายตัวเองมาวันเสาร์ยังทำได้จะมาทั้งสองวันคือวันอาทิตย์จะมาวันเสาร์เพิ่มด้วยยังทำได้ S I สาธุ A วงกลมแล้วก็ S A T U ขอบคุณอนุโมทนากับเจ้าภาพหลักอย่างเป็นทางการด้วย นะที่ อนุเคราะห์สถานที่ เราจะจัดเดือนนี้ได้ถึง สี่พัน คน โดยใช้เวลาแค่สองวันวันละ สองพัน คนอาจารย์จะสอนปูพรมทีเดียวเลยเราจะได้เอาเหตุเอาปัจจัยจากการสอนนี้ไปปฏิบัติต่อที่บ้านเราได้เดือนหนึ่งจะจัดสองครั้งเท่านั้นคือเสาร์ที่สองพฤศจิกาและเสาร์อาทิตย์ที่สามพฤศจิกา หกเจ็ด หมอเสงเป็นเจ้าภาพ กูบอกเป็นหมอเสงเป็นเจ้าภาพก็ไม่ได้อีก บริษัทหมอเสงก็แล้วกันเป็นเจ้าภาพเพราะหมอเสงเขาเสียชีวิตไปแล้ว เขาก็เลยเห็นประโยชน์จากการไปสอนธรรมไปบรรยายธรรมในวันนี้ อ่า สองวันนี้เนื้อหาต่างกันไหมต่างกันอยู่แล้วเพราะกลุ่มครูสอนธรรมะไม่เคยเหมือนกันสักวันเลย อ่าจะลงรายละเอียดไม่เหมือนกัน จะเป็นไปตามลำดับเพราะฉะนั้นจะมาวันไหนก็ได้แล้วแต่แต่วันอาทิตย์เต็มแล้วคนวันอาทิตย์ยังมาเพิ่มวันเสาร์ได้แต่วันเสาร์ไปขอเพิ่มวันอาทิตย์ไม่ได้แล้ว อนุโมทนากับบริษัทหมอเสงด้วยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ ซึ่งสถานที่จอดรถเต็มที่เลยจอดได้เต็มที่เลยเพราะว่าสถานที่จอดรถจอดได้ได้เยอะมากรถบงรถบัสจอดได้หมด โรงทานที่เลี้ยงโรงทานกว้างใหญ่ไพศาลหอประชุมจุได้ถึง สองพันห้าร้อย คน เป็นห้องแอร์ เพราะฉะนั้นใครจะลงทะเบียนนะง่ายมากเลยพิมพ์บริษัทหมอเสงตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ใครต้องการจะลงทะเบียนไปตรงนู้นได้เลย อันนี้เรื่องแรก เรื่องที่สอง เรื่องที่สอง กฐินวัดพุขมิ้นอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ อาจารย์จะทอดกฐินวันที่สิบพฤศจิกายนหกเจ็ด ใครต้องการจะร่วมบุญ ต้องการจะร่วมบุญกฐินวัดพุขมิ้น ให้ทักไปที่ไลน์อันเดียวกัน S I สาธุ S A T U S I สาธุใครจะร่วมบุญกฐินไปร่วมตรงนู้น ทักเข้าไปเดี๋ยวเขาจะมีเลขที่บัญชีส่งให้กดตามตัวเลข เอาตามนี้นะ เอาตามนี้นะเออ ใครจะร่วมบุญกฐินและใครที่จะไปกฐินกับอาจารย์กลุ่มคนตื่นธรรมเราเป็นเจ้าภาพวัดนี้เพราะวัดไม่มีตังค์ อาจารย์จะเลยเอาเงินเนี่ยไปถวายทาน ในวันที่เขาทอดกฐิน อ่าไปถวายทานในวันที่เขาทอดกฐิน อ่า เพราะฉะนั้นใครต้องการร่วมบุญวัดพุขมิ้นอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์วันที่สิบที่เขาจะทำการทอดกฐินการสิบพฤศจิกา ร่วมบุญได้ที่ at sign สาธุ at sign สาธุ at sign A วงกลม S A T U แอดมินฝากช่วยปลุกปักหมุดให้หน่อยนะ เออปักหมุดอยู่ดูหมุดโพสต์ดูนะปักหมุดไว้ และใครจะเดินทางไปทอดกฐินวันที่สิบพฤศจิกากับอาจารย์ กลุ่มคนตื่นธรรมเราเป็นเจ้าภาพ ใครต้องการจะเดินทางไปรอก่อนยังไม่ต้องสอบถามตอนนี้ หลังจากวันปฏิบัติคือวันที่สามวันที่สี่อาจารย์จะประกาศลงทะเบียนเพื่อเดินทางไปลงทะเบียนเพื่อเดินทางไปทอดกฐินวัดพุขมิ้น อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ จะเดินทางออกจากกรุงเทพเจ็ดโมงเช้าวันที่สิบ เดินทางถึงนครสวรรค์ประมาณสิบเอ็ดโมง ฟังบรรยายตอนเที่ยงทอดกฐินตอนบ่ายโมง แต่จริงๆก็คือกินข้าวกินปลาอะไรก่อนนะตามเหตุตามปัจจัยจะกลับถึงกรุงเทพประมาณสองทุ่ม จะมีรถบัสไปรับตามจุดต่างๆฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว อาหารบนรถขนมบนรถน้ำบนรถในการเดินทางฟรีตลอดทาง มึงแดกได้แดกเลยเต็มที่มึงแดกรถบัสเข้าไปด้วยก็ได้ ขนมกูสั่งให้มึงเต็มที่มึงจะแดกเท่าไหร่ก็ได้จะยัดทนานเข้าไปจนอ้วกแตกออกมากูก็ไม่ว่าอะไรฟรี ฟรีทั้งหมดเดี๋ยวจะเอารถไปรับตามจุดต่างๆวัดพุขมิ้นอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ สิบพฤศจิกาหกเจ็ด ใครต้องการร่วมบุญ at sign สาธุ ลงทะเบียนรอวันที่สี่พฤศจิกาค่อยลงทะเบียนรอจัดปฏิบัติธรรมทุกอย่างจบหมดก่อนรอเคลียร์ทุกอย่างจบหมดก่อนอาจารย์ถึงจะเริ่มลงทะเบียนไม่งั้นมันปะปนกันไปหมดมันหลายเรื่องเพราะฉะนั้นตอนนี้ลงทะเบียน ลงทะเบียนเดียวคือ ปฏิบัติสมถวิปัสสนาอาจารย์จะสอนสมถวิปัสสนาวันเสาร์ที่สอง พฤศจิกาและวันอาทิตย์ที่สามพฤศจิกาหกเจ็ด ที่บริษัทหมอเสง เขต อะไรวะจังหวัด อะไรว่าปทุมธานีเขตรังสิต ตรงข้ามกับมธรรมศาสตร์รังสิต อาณาจักรหมอเสงบริษัทหมอเสง เอื้อเฟื้อเป็นเจ้าภาพในการจัดปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ประจำประจำเดือนพฤศจิกา ใครต้องการลงทะเบียนไป at sign สาธุตอนนี้วันอาทิตย์เต็มแล้วเหลือแค่วันเสาร์เท่านั้น วันอาทิตย์เต็มแล้วนะเหลือแค่วันเสาร์ฟรีหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อาหารเช้าอาหารเที่ยงเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสาม ตามนี้นะ แจ้งหมดแล้วนะ ใคร สามารถหาอาสนะได้เยอะๆบ้างวะแบบยืมอ่ะมึงจะหากันได้ปะวะ เพราะว่าพื้นเขาไม่ได้เป็นพรมพื้นไม่เป็นกระเบื้องถ้าจะนั่งพื้นเนี่ยต้องใช้อาสนะแบบ อลังการมากอ่ะ สองพันชิ้นอ่ะกูจะไปหาจากไหนเนี่ย เสื่อก็นั่งนานไม่ได้ เอาล่ะปัญหาเกิดเรื่องนี้แหละ เรื่องที่นั่ง
มหาเอก มหาเอกลานธรรมวัดทรัพย์เยอะ แต่จะพอกับคนพันคนหรือเปล่า
แต่วิธีขนวิธีขนไป
วิธีขนไม่ใช่ปัญหาเราจ้างรถขนไปได้แต่เอาให้ได้อาสนะก่อนตอนเนี้ย
ต้องมหาเอกอะที่ไปเจอที่นู่นอะที่เขามาถ่ายรูปด้วยอะ
เออ
นั่นแหละที่เขาทีมเขาอะมหาเอกวัดทรัพย์เนี่ย
เขามีถึง สองพัน ชิ้นเลยเหรอ
ไม่ มันหลายร้อยอะแต่ไม่แน่ใจถึงพันหรือเปล่า
โอ้ถ้ารวมๆกันกลัวมันจะไปปะปนกันละสิ เดี๋ยวจะแยกไม่ออกว่าที่ไหนเป็นที่ไหน
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องต้องเป็นที่เดียวเลยครับ
นั่นแหละ โอ้ยแต่ที่เดียวเลยเป็นพันพันชิ้นก็
สองพัน ชิ้นหายากเหมือนกันนะ
หายาก
หาได้ครับวัดวัดวัดธรรมกาย
วัดธรรมกายยืมไม่ได้ก็หรอก
เขาจะมีเหรอโอ้เขามีอยู่แล้วเนาะ
มีอยู่แล้วอาจารย์
แต่เขาจัดงานของเขาอยู่แล้วเสาร์อาทิตย์อ่ะทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์เขาจะใช้ไง
ใช่ครับ เขาเขามีเป็นหมื่นเป็นเป็น
อืม
ลองติดต่อ
ไอ้นี่ครับ
อืม
เขาดูอะ
หรืออาจจะต้องลองติดต่อดูครับอาจารย์
ขอเช่า ลองขอเช่า
ถ้าเตรียมมาเองมันจะไม่พอกันทุกคนไงหรือเรามีสำรองไว้และที่เหลือให้เอามาเอง ดีไหม เราเนี่ยไปขอยืมสถานที่ใดสถานที่หนึ่งมาเพื่อสำรองสำหรับคนที่ไม่มีแต่คนที่มีเนี่ยให้เตรียมมาเอง
อ๋อ
อืมให้พกมาเองสำหรับอาสนะอย่างเงี้ยใครเอามาเองได้เอามา แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องมีเสื่อนะ ยังไงก็ต้องปูเสื่อเพื่อให้มันเป็นแถวเดียวกันเวลาปูอาสนะมันจะได้เป็นแถว ไม่งั้นมันจะไม่สามารถวางเป็นแถวได้เสื่อเนี่ยคิดว่าไม่ยาก วัดเนี่ยหาได้อยู่แล้วมันเป็นยังไงก็พอ เสื่อวงกลมยาวอย่างเงี้ยเพราะว่าพื้นที่มันมันได้เสื่อมันยังมันได้ มีแต่คนบอกว่าธรรมกาย <laughs> ไม่เอาวัดธรรมกาย
มันมันมันมีที่เดียวแล้วมันใกล้ตรงนั้นด้วยอาจารย์
อืมอืมยืมวัดธรรมกาย
ใช่ครับ
จะติดต่อยืมเขายังไงวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองหาต้นทาง
เออลองถ้าใครหาได้ลองหาหน่อย
ลองถามพี่นุดูแล้วกันเพราะพี่นุก็อยู่โซน
เออเออใช่เนาะเออลองถามเขาหน่อยว่าเขาสามารถจะหาอะไรได้ไหม เออยืมวัดธรรมกาย อืม สักครู่สักครู่แบตไม่เข้า เนี่ยมันระโยงระเยงไปหมดไม่รู้เส้นไหนเป็นเส้นไหน เดี๋ยวต้องจัดสายใหม่แล้ว